เข้าใจนี่เข้าใจแต่ว่า มึงสองร้อยกว่ารูปรูปมันคือรูปเดียวเหมือนรูปเดียวกันเลยนะแต่
อุ้ยอุ้ยมีมาลงเพิ่มอีกแล้วจ้า มึงไม่มีที่ไปกันเหรอ
บนตึกอะ
เฮ้ยมันอยู่นี่โอ้
ที่อยู่บนบันได
โอ้ไอวิน ไม่ลงมาช่วยต่อยวะ
โอ้
เอาไงดี
เข้าเข้าในบ้านเลย แม่ ตอนเป็นนี่อย่างตอนตายนี่โห
ตายเลยไหมอะ
เราได้บูชาจัน
บอดมีปืน
มีมีมี
เฮ้ยผมมีคูณแปดให้อะ
บอดมีปืนเอาเอาคูณสามที่พี่ไหม
ตอน ตอนตอน
เดี๋ยวก่อน อ๋อ ทำอะไรเหรอจ๊ะ
บอด
นั่งแอบด้วยนะ
บนตึกเหรอครับ
อืม ไม่เห็นอะ
ตั้งแต่ตอนแรก
อ๋อเห็นละ
ไอ้เนี่ยบอก
นอนทำอะไร
เสียไปเยอะที่
ขนปะเนี่ย
เรียกจะเรียกยังไงดีวะเยอะดิ
มันอยู่ไหนครับ
นอกเจ็บ ล้มอีกหนึ่ง
ดีครับ ตายเลย
โอเค ล้มหนึ่งแต่หมดต
เฮ้ยมีปืนแต่ด้วีย
ไป ยิงเครื่องบินไปแล้วครับอ๋ออย่าเอาเรื่องไปยิงเครื่องบินโทษโทษทีโทษที ไม้ครับโดนต้นไม้ ที่นะครับโดน
น้องอีกหนึ่ง
โอเค
แป๊บอย่าแป๊บ
มันน่าจะเฮ้ย
บอยได้เก็บ W โลโก้
ตรงนี้ตรงนี้ เจ็บแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวนะโอ้โหโห ตีปัดตกเลย เรียบร้อย
อ่านอนข้างรถแล้วไม่แล้วเป็นจุดเดียวที่ไม่ไม่ไม่เดินไม่ได้เดินมาเช็คด้วยนะข้างรถอะ เดินผ่านไปเฉยไม่ได้ดูด้วย
ตอนนี้
สิบหกคิว
นะคือทีมเฮฮาเกาะลันตานะ เอ็ม วี พี ในเกมนี้นะครับคือน้องวินดี้หัวเขียว มอส มอสเกเนตในทีมนี้นะครับคือน้องชาร์เปอร์นะครับ
มอร์จิเนตคืออะไรวะ
ระเบิดไง และขนาด ส่วนบอยหย่อยใน
ทุกคนดู damage ดิสองสองสามสาม
เฮ้ยไม่ต้องพูดหรอกอายเขาอย่าไปพูดใช่ไหม
<laughs> สวยสวยสองสองสามสามสวยมากเลยอะดีกว่าศูนย์ศูนย์
อย่าไปพูดอย่าไปพูดอายเขาอายเขา